สวัสดีครับ ร้านไจแอ้นท์ออโต้แม็กซ์ลำลูกกาคลอง 3นะครับ วันนี้มีเป็นยางถอดป้ายแดงราคาพิเศษนะครับ ตัวนี้เป็นยางค้างสต็อกนะครับ ต้นปี 21 นะครับ เป็นยางบริดจสโตนนะครับ บริดจสโตน เป็นเบอร์ 26565 R17 นะครับ 26565 R17 ดูเลอร์ HT 684 นะครับ ตัวนี้เป็น สัปดาห์ที่ 1 ปี 21 นะครับ เป็น ยางค้างสต็อกนะครับ นี่นะครับ สภาพใหม่ๆนะครับ สวยๆเลยครับ 4 เส้นสุก ยังมีอยู่นะครับ สัปดาห์ 01 ปี 21 โอ้ชัดๆ นี่นะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ สัปดาห์ 01 มีอยู่ 2 ชุดนะครับ สัปดาห์ 01 ปี 21 บริดจสโตน 26565 R17 นะครับ ชุดนี้นะครับ ยาง 4 เส้น อยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ 12,000 บาท ต่างจังหวัดจัดส่งให้ฟรีนะครับบริดจสโตน 26565 R17 ต้นปี 21 นะครับ สัปดาห์ที่ 1 ปี 21 มีอยู่ 2 ชุดนะครับ สนใจโทรสอบถาม 0846923892 นะครับ ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3 นะครับ สภาพใหม่ๆเลยนะครับ ครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ